ครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองนะครับไม่ประซุ้มนะครับเป็นงานแกะลายธรรมดานะฮะ แต่ด้วยทรงก็เป็นทรงสมเด็จนะครับทำให้ขอบควรจะเป็นขอบแคบและด้านบนก็ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับถือว่าเป็นการเลี่ยมที่ค่อนข้างจะ save น้ำหนักแล้วก็เหมาะสมกับตัวองค์พระนะเพราะว่าถ้าทำประซุ้มตรงนี้มันจะดูอึดอัดดูใหญ่ไปถ้าประซุ้มก็ได้นะครับมันก็จะดูใช้น้ำหนักทองมากมากขึ้น แต่ทรงนี้ก็ดูเขาเรียกว่าไงเป็น save น้ำหนักแล้วก็ดูดีครับสำหรับพระทรงสมเด็จนะฮะ ก็ด้านบนก็เป็นลายกระหนกข้างๆก็เป็นแข้งสิงสลับปาดนะครับสลับปาดจะพอขยับปุ๊บจะเงาเงาสากเงาสากนะครับ ข้างๆก็จะเป็นห่วงสามรอนติดไข่ปลาลายกระหนกเป็นไม้มะลิเลื้อยนะฮะ จุนขอบ รอบมาอย่างนี้นะฮะส่วนด้านหลังก็เป็นลายกระหนกปกตินะฮะ ข้างล่างก็จุนทรายป่านะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เรามาพูดถึงตัวองค์พระนะฮะตัวองค์พระ ลูกค้าไม่ได้บอกวัดไหนนะแต่เป็นพิมพ์สมเด็จเลย ยากเลยแต่เท่าที่ส่องดูนะฮะก็ มีนะครับ สำหรับท่านผู้รู้นะน่าจะเห็นได้ชัดกว่านะฮะ เหมือนมี พลอยหรือมีอะไรมวลสารอะไรสักอย่างเยอะเลยนะฮะปกติผมเห็นสมเด็จมันจะ เนื้อเขาจะเรียบๆอะนวลๆขาวๆเรียบๆอันนี้เหมือนมวลสาร เยอะเลยครับไม่รู้วัดไหนเลยนะครับยากผมไม่บอกเลยไปไม่เป็นเลย แต่กรอบทองอันนี้พอเลี่ยม save น้ำหนักนี้เหลือแค่ 5.85 กรัมเองนะครับยังไม่ถึง2สลึงเลยนะสำหรับ การเลี่ยม save น้ำหนักแบบนี้ก็ถือว่า โอเคสำหรับ พระไซส์นี้เลยนะครับผม คุมน้ำหนักได้เยอะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมจะเพิ่มไลน์แอดไว้ด้านซ้ายนะครับสำหรับต้นคลิปสามารถ add ไลน์มาแล้วติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานจิวเวลรี่งานกรอบพระได้เลยนะครับผมเป็นช่องทางที่ตอบเร็วที่สุดนะครับส่วนภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของพระองค์นี้จะอยู่หลังคลิปนะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ อยู่หลังคลิปสุดเลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ